เวิร์กงานเขาดินึง อ่ะพี่คนนี้พี่คนนี้ พี่คนนี้ถามว่า วันเกิดให้ birthday ให้หน่อยอ่ะ คำถามครับ
มันไม่ใช่คำถามขอคำถามได้ไหม
คำถามอ่ะคำถาม ถามว่า
อะไรนะ
บิวกิ้นกับพีพีจะใส่ชุดครุยถ่ายรูปกันหรือเปล่า คืออย่างนี้นะ คืออย่างนี้สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตชี้แจงนะฮะ คือผมเองเนี่ยยังไม่ได้ถึงช่วงของการรับปริญญา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะมาถ่ายรูปด้วยก็แค่ใส่ชุดแล้วก็มานั่นเอง ง่ายมากอยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า
แล้วทำไมตอนของฉันเธอไม่ใส่อ่ะ
ก็ฉันยังเรียนไม่จบไง จะใส่ได้ไงเรา เมื่อไหร่
คำถามเดียว ไม่ได้เลยนะ เธอไม่ได้อีกคน
อีกคนหนึ่งอ่ะ ที่สรุปไม่ตอบ
ตอบไปแล้ว
อ๋อ อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้อ่ะคนนี้คนนี้ ที่ถามว่า
พี่จะจัดงานรับปริญญาไหมคะ
บิวกิ้นจะจัดงานรับปริญญาไหมคะ
จัดบ้างไม่จัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย จัด
จัดส
ไหมเธออยากจัดไหิม
จัดสิ เจอกันที่ธรรมศาสตร์รังสิต แต่ไม่รู้พี่พีไปเปล่า ไม่รู้เขาจะขับรถซิ่งของเขามาหรือเปล่า
ทำไปไหนรังซิสเหรอ
รังสิต
รถพัง ขับไปรังซิสรถพัง
รถพัง ปีนี้น้ำไม่รู้จะท่วมหรือเปล่า
น้ำท่วมก็มีรถคันใหญ่ๆแล้วนี่ เอาไปยืมได้ไหมล่ะ
ขับกลับไปเลย ขับกลับไปเลย
คำถามสุดท้าย ออกไปกลางๆนะ
ไป
ไปไหมไปไหม ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย คำ ถามสุดท้ายเรื่องมีอยู่ว่า
เร็ว
คนดูข้างหลัง ตอนแม่ไปไหนมา
วันแม่ไปไหนมาขอนึกก่อน
วันแม่ไปไหนมา
วันนี้ถ่ายหนังอะ
โอ้
ถ่ายหนัง
วันแม่ก็ต้องอยู่กับแม่ไง เขาก็ต้องแบบมี moment กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไง ไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อ ขอเหตุผล ไม่เห็น ก็เหมือนกันไงไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่รัก
มา แถม
เข้าใจไหม
อีกคำถามหนึ่ง
เราจะกลับได้ยังครับ
บ้านผมไกลด้วย อ่ะ
อ่ะ
ฮะ มือ photobook มือใคร ไหนลองดูมือสิ ไม่ใช่เป็นมือ stand-in
จับฝันเหรอ
ไม่อยากโกหกไงไม่อยากโกหก เดี๋ยวหาว่าโกหกกันแต่ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้
ไม่เชื่ออีกแล้ว
ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้แล้วก็นี่อย่างงี้นี่ วันนั้นพีพีเขาไม่ว่างหรอกโหถ่าย photobook มาเขาไม่มาหรอก ถ่ายรูปอันนี้นี่ที่เขาบอกจะกลับบ้านแล้วนี่นะพูดจริงเหรอเนี่ย
เราโดนละเราโดนละ
โอเคโอเค
โดนรวบละโดนรวบละ
มา
ถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ่ายอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นกล้อง
โอเค
ของทาง PP Krit Billkin N นะครับผม
ตรงกลางก่อน
ตรงกลางนะตรงนี้นะถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งรูปครับผม โอ้ยข้างบนเป็นไงอ่ะ ข้างบนเหรอบ๊ายบายเลยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอเป็นวิดีโอนะวิดีโอนะ1 2 3ทุกคนเท่นะโอเค1 2 3 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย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  ระวังตกนะ
ฮะ
ระวังตกบ๊ายบาย
นึกว่าจะตกตกใจเลย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ
เจอกันที่ BKPP Fan Meeting Asia Tour นะครับ ช่วงใกล้แล้วอีก
4 6 8 10
4 6 8 10 นะครับ
กันยายน
กันยายนแล้วก็ ฝากเพลงใหม่ PP ด้วย ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
แล้วก็ ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วเดือน
ใกล้มากๆได้ข่าวว่าพิเศษมากๆด้วย
พระเอก MV หล่อมาก
เฮ้ยฉันเปล่านะฉันไม่ได้เล่นนะ ฉันไม่ได้เล่น พูดงี้ได้ไง หล่อจริง อะไรนะ อะไรนะ ใครหล่อกว่า คนละแบบคนละแบบ คนละแบบแต่ว่าเป็นแบบ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นคนไม่ไกล
อ๋อ
ฮะ รู้ได้ไง ฮะใครเลือกเขาเลือกเองสิ
อะไรนะครับ พีพีว่าหล่อแบบบิวกิ้นไหม หล่อกว่า แต่เขาอาจจะน่ารักกว่า
แหมกลับบ้านสวัสดีกันหมดเลย แหมถูกใจถูกใจ ถูกใจแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย
อย่าลืมเพลงใหม่พีนะ Tempo นะ Tempo นะ